สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 2 รุ่นที่น่าสนใจนะครับ เป็นการลดราคาในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับโปร Mid Month Sale นะครับ หรือว่าโปรพิเศษในช่วงกลางเดือนนะครับ คลิปนี้ก็เลยนำราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 2 รุ่นนี้เลยนะครับสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 13 นะครับ 2 รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็น iPhone ที่ยอดขายดีนะครับ แต่ว่า iPhone 13 จะขายดีกว่าทางด้าน iPhone 14 อยู่พอสมควร แล้วก็ตอนนี้ iPhone 14 อาจจะมีให้สั่งกันน้อยนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งใครที่สนใจนะครับ iPhone 2 รุ่นนี้เดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นกันว่ากลางเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะครับ 2 รุ่นนี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดนะครับ นี่เลยนะครับ เมื่อนำ2รุ่นนี้มาเปรียบเทียบกันสำหรับ iPhone 13 แล้วก็ iPhone 14 นะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 6 สีเหมือนกันนะครับ สีที่เป็นเอกลักษณ์ของ iPhone 14 ก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็สีฟ้าอ่อนนะครับ ส่วนสีที่เป็นเอกลักษณ์ของ iPhone 13 ก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงิน ก็สวยไปคนละแบบนะครับ ชอบรุ่นไหนหรือว่าชอบสีอะไรก็เลือกไปใช้งานกันได้ 2 รุ่นนี้ขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้วเท่ากันนะครับ ชิปการประมวลผลก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันด้วยนะครับ ก็คือชิป Apple A15 Bionic นะครับ ซึ่งใครที่อยากจะดูข้อมูลการเปรียบเทียบแบบละเอียดสำหรับ iPhone 2 รุ่นนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา คลิปวันนี้สรุปราคาล่าสุดโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับการซื้อไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับสำหรับ iPhone 2 รุ่นนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2025 มีราคาจากหลายร้านนะครับมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับขายโดยทาง Apple โดยตรง ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 32,900 นะครับลดราคาล่าสุดเหลือ 21,900 บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้จะยังมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับวันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับแน่นอนว่าก็จะเป็นโปร Mid Month Sale วันแรกนะครับท่านกดเข้าไปที่ลิงก์จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับมีทั้งคูปองลด 1,000 บาทลด 2,000 บาทลด 10 หรือว่าลด 20% นะครับแนะนำลองกดเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าได้คูปองส่วนลดเยอะท่านจะได้ไม่พลาดนะครับวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อเราก็เลือกได้เลยว่าเราสะดวกที่จะจ่ายแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือว่าคนที่อยากจะผ่อนเขาก็ให้ผ่อนนะครับไปเลือกผ่อนได้เลยว่าเราสะดวกที่จะผ่อนแบบไหนผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับในส่วนของสีก็จะมีให้เลือก3สีเป็นสีม่วงสีขาวแล้วก็สีดำเท่านั้นนะครับความจุก็จะมีเป็น128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีดูต่อกันที่ร้านที่2นะครับสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 21,700 นะครับมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้เช่นเดียวกันสำหรับสีมีสีม่วงเท่านั้นความจุ 128 กิกะไบต์นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีดูต่อกันที่ iPhone 13 นะครับราคาใหม่โปรใหม่นะครับสำหรับโปร Mid Month Sale ราคาที่ยังไม่ใช้ส่วนลดขายอยู่ที่ 16,590 บาทถ้าใช้คูปอง Mid Month Sale นะครับลดเพิ่มอีก 1,000 ถึง 2,000 บาทอาจจะซื้อได้ที่ราคาเพียงแค่ประมาณ 14,000 ถึง 15,000 ประมาณนี้แนะนำลองกดเข้าไปเช็คส่วนลดก่อนได้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนในส่วนของสีมี 2 สีนะครับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีอีกร้านหนึ่งนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 17,200 บาทใช้คูปองส่วนลดสำหรับโปร Mid Month Sale ลดเพิ่มได้อีกนะครับแจกคูปองตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 17 กุมภาพันธ์มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีความจุมี 3 ความจุสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada นะครับชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูคูปองส่วนลดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee สำหรับ iPhone 14 ตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับขายโดยทาง Apple โดยตรงราคาก็ 21,900 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 48 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 585 บาทต่อเดือนเท่านั้นซึ่งตอนนี้สินค้าจะหมดชั่วคราวแต่แนะนำนะครับให้กดเข้าไปที่ลิงก์เพราะว่าเขามีการเติมสินค้าค่อนข้างเร็วนะครับส่วน iPhone 13 จาก Shopee ก็ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 17,200 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบรุ่นไหนก็เข้าไปสั่งซื้อ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรโมชั่นในช่วงกลางเดือนนะครับ มาดูกันว่า 2 รุ่นนี้รุ่นไหนที่มีโปรน่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone 13 นั้นซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 8,800 บาทนะครับ ใส่โค้ดสำหรับการสั่งออนไลน์ก็ลดเพิ่มได้อีก 1,000 นะครับ ราคาเหลืออยู่ที่ 7,800 บาทประมาณนี้ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือก เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับ ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 8,800 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 โปร 1199 ราคา 1,600 โปร 899 ราคา 11,400 นะครับ ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา 1,600 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 11,400 โปร 599 ราคา 13,000 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคาเท่ากันคือ 1,600 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 1,600 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ โปร 899 ราคา 11,400 โปร 899 อีกโปรหนึ่งราคา 12,900 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 13,200 นะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 17,200 ส่วน iPhone 14 นะครับจากทางด้านค่าย True เหมือนกัน ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 12,000 บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สั่งออนไลน์ก็ได้รับส่วนลดเพิ่ม 1,000 เหมือนกันเหลือ 11,000 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือกนะครับ เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อ iPhone 14 ได้ที่ราคา 14,500 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแต่ว่าสัญญา 15 เดือนนะครับ ถ้าเป็นโปร 699 18,500 ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่ายเหมือนกันสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 17,000 นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 899 อีกโปรหนึ่งราคา 17,000 เหมือนกันสัญญา 15 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 12,000 บาทนะครับ เมื่อท่านไปเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ได้ราคานี้เลยย้ายค่ายออนไลน์นะครับราคา 12,000 บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 15 เดือน โปร 899 ราคา 13,500 โปร 699 ราคา 14,500 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 12,900 บาท เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 11,800 นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 13 ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 ก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับสำหรับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 9,400 นะครับย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 เหลือ 8,400 มีให้เลือก 2 สีเท่านั้นก็คือสีดำแล้วก็สีขาวสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ส่วน iPhone 14 นะครับราคา 17,000 สำหรับความจุ 128 กิกแต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราว ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 19,900 ลูกค้า dtac แบบรายเดือน อายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 8,800 ส่วนลูกค้าอายุการใช้งาน 12 เดือน ซื้อได้ที่ราคา 8,800 บาท ย้ายค่ายเบอร์เดิมลดเพิ่มอีก 1,500 นะครับราคาเหลืออยู่ที่ 7,300 บาทเท่านั้น ส่วน iPhone 14 ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ที่ราคา 16,000 บาท เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 22,900 ลูกค้า dtac แบบรายเดือน อายุการใช้งาน 90 วัน ซื้อได้ที่ราคา 17,000 บาท รวมถึงลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าเปิดเบอร์ใหม่นะครับราคาเท่ากันทั้งหมดคือ 17,000 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการซื้อ iPhone 13 แล้วก็ iPhone 14 จากทางด้านค่าย dtac นะครับสามารถไปสอบถามรายละเอียด หรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่า True dtac ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 2 รุ่นนะครับ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 13 ถ้าให้สรุปก็คือ 2 รุ่นนี้เลือกได้เลยนะครับ ใช้งานแทบจะไม่ต่างกัน แต่ว่าถ้าอยากจะได้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็เลือกเป็น iPhone 14 ได้ แต่ก็ต้องเพิ่มเงินขึ้นมาอีกประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเลือก iPhone 13 จะคุ้มกว่านะครับ ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ